สวัสดีครับท่านผู้ชม Motor News on ที วี นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่นี่ครับ หน้าบูธของ Jeep นะครับ Jeep ผมอยู่คุณเตอร์เดี๋ยวคุณเตอร์และผมนะครับก็จะพาท่านชม Jeep ที่มาโชว์ในงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับว่ามีอะไรบ้างครับนี่ครับข้างหลังนี้คืออะไรนะครับคุณเตอร์ครับ
คันนี้นะครับจะเป็น Jeep Wrangler Rubicon
โอลูบิคอน
สี่ ประตูนะครับงานนี้เรามาเต็มๆเลยคือเราเปิดประตูถอดประตูถอดหลังคาให้ผู้ชมได้ทราบว่าเอกลักษณ์ของ
ครับ
Jeep Wrangler เนี่ยทำได้ขนาดไหน
ครับ
เป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ อันนี้ราคาอยู่ที่
อันนี้มันห้าล้านสองเก้านะครับ
ห้าล้านสองเก้านี้ครับ
ใช่จะมีเรื่อง Jeep Care ให้ถึงสามปีนะครับจะเป็นพวก
ครับ
Warranty
อ่า
Service นะครับ
อ่า
แล้วก็ Maintenance ต่างๆ ฟรีให้อีกสามปี
ครับ
นะครับ
เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์
เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองพัน
สองพันซีซีเทอร์โบกี่ตัว
เทอร์โบ ถูกต้อง หนึ่งตัวใหญ่ครับผม
อ่าเป็นตัวใหญ่
แล้วก็แรงม้าทำได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดทำได้ถึง สี่ร้อย นะครับเป็นเครื่องเบนซินนะครับ
ครับ อันนี้คันที่มาโชว์นี่เราถอด ถอดหลังคาให้ชมนะครับ
ถูกต้องครับ เพราะว่าเอกลักษณ์ของ Jeep Wrangler เนี่ย สายลุยอยู่แล้วสามารถถอดประตูถอดหลังคาเพื่อความสะดวกสบายในการลุย adventure นะครับ ได้มากขึ้นสะดวกสบายมากขึ้น
ครับ
แล้วภายในเนี่ยก็ยังกันน้ำด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะหรือว่าเรื่องปุ่มฟังก์ชันอะไรต่างๆนะครับ
ครับ ครับ อันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อ
ใช่ครับ ระบบเกียร์ของเราจะเป็นระบบเกียร์ แปด speed อัตโนมัตินะครับ
ครับเออ
เสร็จแล้วเราจะมีเกียร์ transfer case ด้านข้าง เพื่อเวลาการใช้งานในเมืองเนี่ย สามารถขับเคลื่อนสองล้อด้วยล้อหลัง หรือจะเป็นสี่ล้ออัตโนมัติก็ได้ แล้วก็จะมีระบบออฟโรด โฟร์ High โฟร์ Low ทั้งหมดครับผม ยางจะมาพร้อมกับยาง mud terrain นะครับ จะมียางอะไหล่ให้ด้านหลังเป็นเอกลักษณ์ แล้วพอเราเป็น Jeep Thailand เนี่ย รถเราก็จะเป็น full function ทั้งหมด จะมีกล้องหน้ากล้องหลังระบบ blind spot ต่างๆ เนี่ย
อ่า
มีมาให้ใช้งานกันอย่างครบถ้วนเลย
ครับอ่า
ครับผม
อันนี้เป็นยาง บี เอฟ Bullet เลยนะ
ถูกต้องครับ ด้านหลังใช่ ด้านท้ายสัมภาระสามารถบรรจุของ
เครื่องเสียงของ Alpine ด้วย
ถูกต้องครับ เป็น Alpine เก้าตัวทั้งหมดนะครับ ในในรถคันนี้เป็น ตัวท็อปของ Alpine เลย
ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับลูบิคอนอีกคันหนึ่งนะครับอันนี้ แต่ง full option แล้วใช่ไหมครับผมอ่า
ครับ อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานนี้เลยนะครับ
อืม
จะเป็นชุด Adventure Package นะครับ ซึ่งเราใช้ชุดแต่งทั้งหมดเนี่ยเป็นชุดแต่งแท้
อ๋อ
ของ Mopar
อ๋อ
นะครับ จะเห็นได้ว่ามีบันไดข้างของ Mopar นะครับ
บันไดข้างบันไดข้างนี่
ต้องครับ ของ Mopar เราจะเป็นบันไดข้างที่มันเป็นเอ่อแปลงที่มีความมั่นคงอยู่แล้วแต่ใช่แล้วเราจะยกสูงขึ้นมา
มั่นคงอยู่แล้ว
ช่วงตัวคัสซีตัวรถช่วงด้านล่างที่สุดนะครับเรื่องเรื่อง
ครับ
ground clearance เนี่ยไม่มีปัญหาเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับหลังคาผ้าใบ
อืม
นะครับ เป็นหลังคาผ้าใบโอบ้าเป็นพรีเมียม
หลังคาผ้าใบด้านด้านหลัง
soft top
แต่ว่าหลังคาแท้เราก็ยังอยู่
ถูกต้องครับ หลังคาแท้หลังคาแข็งเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้เรามีมอบให้
นะฮะ อ๋อ
แล้วคันนี้จะมาพร้อมกับหลังคา
อ๋อ
dual top เลย
อ๋อเป็นดู
จะมีทั้งสองระบบ
ครับ
ใช่ จะมีเป็นหลังคาแข็ง
อืม
และก็มีหลังคาผ้าใบมาให้ด้วย
ผ้าใบตัวนี้
ถูกต้องครับ
อันนี้เป็นเราใช้ระบบมือหรือว่าไฟฟ้า
เป็น manual ครับผม
แมนนวลนะอ๋อเพราะว่าทางเอ่อ
ถูกต้องครับ เพื่อความกระชับ
ลุย
ทะแมงการลุยถูกต้องครับ
ขาลุยอ่า ครับ
แล้วก็เรื่องอายุการใช้งานที่ดีนะครับ
อันนี้อันนี้ ชุดแต่งเรามีอะไรบ้างมีหลังคาผ้าใบ
จะมีหลังคาผ้าใบครับ จะมี
มีประตูข้างไอ้
บันไดด้านข้างข้างครับ
บันได
แล้วก็มีกันชน ครับ แล้วก็แต่งกระจังหน้าเพิ่มความดุดันให้เป็นกระจังหน้าดำ black grille
ครับ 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 แล้วก็ตัวรอกไม่มี
ใช่ครับ winch ครับ winch เรายังไม่ได้ใส่มาในคันนี้ในงานที่แล้วเรามีใส่เพิ่มเติมแต่ว่าคันนี้เราจะให้เห็นว่าเป็นผู้ใช้งานที่ใช้งานในเมืองด้วยลุยด้วยเนี่ย
อ๋อยังยัง ครับ อืมครับ ครับ
คันนี้ถือว่าจบเลย
ครับคันนี้ราคา
คันนี้เนี่ยราคาเท่ากันอยู่ที่ห้าล้านสองเก้าเพียงแต่ว่าเราจะมีชุดแต่งเพิ่มเข้ามานะครับราคาจะของชุดแต่งคันนี้จะอยู่ที่
ครับ อ๋อ
เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ
แต่ว่าเราเลือกเราเลือกแต่ละอย่างได้ใช่ไหมหรือไม่ต้องไม่ต้องแต่งทั้งหมด
จริงๆแล้วเนี่ยจี๊ปทุกคันพี่สามารถ custom แล้วก็เลือก
อ๋อ
อุปกรณ์ตามที่พี่ใช้งานได้เลยแต่คันนี้เราเลือกมาให้
ครับ
ว่าคันนี้จะเป็นพิเศษสำหรับงานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็คันนี้ยังสามารถรับรถได้หลังจากจบงานเลย
อันนี้โอ้ครับ
ถูกต้องครับผม มาพร้อมกับสี Stingray นะครับ ซึ่งเป็นสีที่
นี่นะ
นิยมมากๆใน
สีทหารเลย
ขนาดนี้ครับผม
สวยมาก
ใช่ครับ
เครื่องยนต์ก็เท่ากัน
เครื่องยนต์เดียวกันครับ เป็นเครื่องสองพัน
สองจุดศูนย์
เทอร์โบนะครับ ไฟรอบคันจะเป็นระบบ แอล อี ดี นะครับ
ก็แปลกนะว่าผมสังเกตดูว่าจี๊ปเนี่ยถ้าปัดก็จะออกสีนี้ตลอดเลยนะ
ถูกต้องครับ คืออย่างนี้ครับ
อ่า
เวลาคนภายนอกมองมาเนี่ยแล้วเห็นภายในที่เป็น
อ่า อ่า
ด้านหน้าสีแดงเนี่ย
เนี่ยสีอ่าใช่
จะรู้เลยทันทีว่าคันนี้คือ
เป็น
Jeep Wrangler Rubicon ซึ่งเป็นรุ่นท็อป
ใช่ อ่า
ของ Wrangler ทั้งหมด
อ๋อครับ
นะครับ อันนี้จะเป็นเอกลักษณ์เลยเบาะก็จะเดินเดินด้วยด้ายสีแดงตัดกับหนังสีดำ
อ่า ครับอืม
นะครับ อันนี้คือเอกลักษณ์ของ Jeep Wrangler Rubicon เลย
อืม
อย่างภายนอกพวกสัญลักษณ์โลโก้ Jeep พี่จะสังเกตว่ามันจะเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ
เพื่อความเป็นบ่งบอกความเป็น
ครับ
top class
แล้วก็ บานพับนี้ไม่เคยเปลี่ยน
Jeep Wrangler มันพับนี่คงความเป็นเอกลักษณ์ของ Jeep เอาไว้นะครับ
เอกลักษณ์ของจี๊ปเอาไว้อ่า
ใช่ มีความแข็งแรงและก็ง่ายต่อการถอดนะครับ
ครับ
จะเห็นได้ว่าความยืดตัวของล้อเนี่ย จริงๆได้เยอะกว่านี้
อย่างตรงยืดยืดตรงจริง
ล้อหน้าเราก็เปิดระบบ sway bar ไว้ด้วยนะครับเป็นเอกลักษณ์ของ
อ๋อเหรอครับ
Wrangler Rubicon นะครับ
อื ม
ก็จะมีระบบ sway bar ที่ทำให้ยืดตัวได้มากกว่าปกติอ่ะ
อืม
อีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อครับ
ต้องและ Jeep Wrangler Rubicon เนี่ยยังมีความสูงมากกว่าทั่วๆไป สอง นิ้วอยู่ด้วย
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเป็นเป็นรถที่พร้อมใช้งานได้เลยจริงๆ
นี่ครับข้อดีของจี๊ปนะครับนี่ขาลุยเดี๋ยวนี้ราคาห้าล้านกว่าไม่แพงนะ
ถูกต้องครับ
อันนี้เป็นรถนำเข้าเลยทั้งคันนะ
ใช่ครับผมทั้งคันจากอเมริกาผลิตเสร็จขึ้นเรือส่งตรงมาที่ไทยเลยแล้ว
โอ้โห
พอจี๊ปนำเข้าโดยเบลฟอร์ดออโตโมบิลแล้วเนี่ย
ก็
ของเราเนี่ยแตกต่างจาก นะครับเรื่อง warranty service เราไม่ต้องห่วงเรามาตรฐานอยู่แล้ว แล้วก็รถเราเป็นรถผลิตใหม่ สองพันยี่สิบสอง ทั้งหมด
อ๋อ รถนี่คือรถปี สองพันยี่สิบสอง
ถูกต้องครับ ผลิตใหม่ทั้งหมดครับ
สังเกตดู ทางสเปคการอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงรู้สึกว่าจี๊ปนี่ยังไงออกมายังไงก็คับค่าของการประหยัดสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง
ใช่ครับอย่างนี้นะครับ สมัยก่อนเนี่ยจี๊ปเนี่ย จะมีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่สูงพอสมควรนะครับจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
สามถึงสี่ กิโลลิตรทุกวันนี้เนี่ยเครื่องยนต์ใหม่
อืม อืม
สามารถทำได้เอเวอเรจอยู่ที่ สิบ กิโลลิตรขึ้นไป
อ๋อ
ใช่อย่างเวลาออกนอกตัวเมืองเนี่ยสามารถอยู่ได้ที่
ครับ
สิบสี่ สิบห้า กิโลลิตรเลย
อืมครับ
นะครับ แล้วก็ยังจะมีมาตรฐานสิ่งแวดล้อมผ่านมอกทั้งหมดนะครับมีมาตรฐานระบบเบรก
อืม ครับ อืม
นะครับ แล้วก็มาตรฐานการปกป้องผู้โดยสารอีกด้วย
อืมครับ
นะครับ
โอ้โหก็มี roll bar ซะขนาดนี้
ใช่ครับ
นะครับแน่นหนานะครับผู้โดยสารปลอดภัยแน่นอนแต่ว่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนี่ทำได้ดีมากนะครับ
ครับผม ทำได้ดีมากแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าจี๊ปที่เคยกังวลกับเรื่องนี้อยู่
ใช่ใช่เพราะว่าคนที่
ครับผม
ฝังความฝังใจคือกินน้ำมันแล้วยิ่งน้ำมันแพงก็ยิ่งกลัวแต่ว่านี่โอ้โหทำ
ใช่ครับ ใช่ครับ และสำหรับเรื่องอื่นของจี๊ปก็คือเรา
ครับ
รู้กันอยู่แล้วว่าจี๊ปมีความแข็งแรงและเป็นรถที่ไม่จุกจิกเลย
ครับผม
ครับผม
ท่านผู้ชมจี๊ปนี่กำเนิดตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสี่หนึ่งนะครับคันนี้ เป็นจี๊ป รุ่นไหนครับผม
ครับ คันนี้นะครับจะเป็น Jeep Wrangler Rubicon สองประตูนะครับซึ่งมาพร้อมกับสี
อ่า ครับ
Firecracker Red จะเป็นแดงที่เป็นเอกลักษณ์ของ Jeep เลยนะครับ แท้จริงแล้วเนี่ย Jeep Wrangler เนี่ยเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยจะมาจาก สอง ประตูก่อน
ครับคือกำเนิดหนึ่งเก้าสี่หนึ่ง
นะ ถูกต้อง
สองประตูครับ
ทุกรุ่นจะเป็น สอง ประตูทั้งหมดนะครับเพิ่งจะเริ่มรุ่น
ครับ
สี่ ประตูเนี่ยเมื่อ โมเดลที่แล้วนะครับโมเดลเจ
อืม
เค
ครับ
นะครับและ เจ แอล ของเราก็ยังมีเป็นรุ่น สี่ ประตูมาด้วยแต่
ครับ
เอกลักษณ์ของเขาจริง ๆ แล้วเนี่ย สองประตูถือเรียกได้ว่าเป็น unique แล้วก็คลาสสิกที่สุดของ Jeep Wrangler เลย
ครับ อ่าครับ
นะครับ อย่างภายในคันนี้เนี่ยก็ยังสามารถนั่งได้สี่ที่นั่งนะครับ
นั่งสี่ที่นั่งครับอ่า
ใช่ครับผม ระบบต่างๆ เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ สองพัน เบนซินเทอร์โบนะครับ แรงม้า สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อย แรงบิด ยังจะเหมือนกับรุ่น สี่ ประตูทุกประการนะครับ แต่มีความกระทัดรัดแล้วก็คล่องตัวในการใช้งานมากยิ่งขึ้นครับผม
ผมดูแม็กนี่สวยนะครับมีโลโก้ของจี๊ปด้วย
ใช่ครับ เอกลักษณ์ของ
อ่า
Jeep Wrangler เจ แอล เนี่ยจะมีโลโก้ของ Jeep เอ็ม บี อยู่ที่แม็ก
ครับ
ทุกวงนะครับ
อืม ครับสีแดง
และยังมีโลโก้นี้อยู่ที่หัวเกียร์และก็มุมกระจกหน้าด้วยนะครับ
ราคาครับราคาคันนี้เท่าไหร่ครับต่างกับสี่ประตูเท่าไหร่ครับ
ราคาของ Jeep Wrangler ครับผม Jeep Wrangler Rubicon สอง ประตูเนี่ยราคาอยู่ที่ห้าล้านหนึ่งเก้า
อืม อืมสี่ประตูถูกกว่าเพราะถูกกว่าหนึ่งแสนบาทอ้าวถูกกว่าด้วยหนึ่งแสนบาท
นะครับ ถูกกว่ารุ่น สี่ประตูหนึ่งหนึ่งแสนใช่ถูกต้องครับ ราคาจะใกล้เคียงกันอยากให้เลือกที่การใช้งานเลยนะครับ
ครับ
ถ้าสัญจร
อืม
สองท่านขึ้นไปเนี่ย สี่ ประตูแน่นอน
ถ้าเป็นอยากความคล่องแคล่วอะไรเงี้ยเรา
ใช่ครับ
สี่สองประตู
ใช่ครับ
จะดีกว่านะครับครับในเมืองในเมืองจะดีนะ
ถูกต้องครับผม ใช่ครับ
แล้วมันมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษไหมดาวอะไรต่าง
ตอนนี้ถือว่าเป็นราคาสุดท้ายนะครับที่ Jeep Wrangler จะอยู่ที่ห้าล้านหนึ่งเก้าและห้าล้านสองเก้านะครับ
อืม อืมอ่า
จะมีโอกาสได้ปรับราคาขึ้นไปจากตอนนี้งานนี้ถือว่าเป็นงานพิเศษที่
ครับ
จะเป็นราคาสุดท้ายของ Jeep แล้วนะครับ
อืมครับอ๋อ
ใช่ และในงานนี้สิทธิพิเศษก็คือว่ายังมีส่วนลด accessory ให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย
อืมอ๋อรถ อุปกรณ์ตกแต่งด้วยครับโอเคครับ
accessory ของ Mopar ใช่ครับ
คันนี้แหละครับทำไมสีออกมาเป็นอย่างนี้ล่ะครับผม
ครับผมเราคันนี้นะครับเราตกแต่งให้เหมาะกับธีมงานของงานนี้นะครับ เราทำลายมาให้เป็นลาย camo นะครับซึ่งมีความเป็นลายทหารพรางนะครับ
อืม
พร้อมกับตกแต่งดาวด้านหน้า ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทหารอเมริกันครับผม
อ่าครับผม
รถคันนี้ต้นกำเนิดมาจากรถทหารอเมริกันเมื่อยุคปี
อืม
หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง
ครับ
นะครับ และหน้ารถเนี่ยเรายังมีใส่ความเป็น Jeep Thailand เข้าไปด้วย
อ๋อนี่นะครับ
จะเป็นวันจะเป็นวันเซ็นสัญญาที่จี๊ปไทยแลนด์เนี่ยได้ถือกำเนิด
อ๋อ ยี่สิบแปดเดือนสองสองศูนย์สองสอง
ยี่สิบแปดเดือนสองสองพันยี่สิบสอง
ครับ
นะครับ ตอนนี้ Jeep Thailand ได้นำมาอย่างเป็นทางการแล้วครับผม
อ่า ครับ เอ๊ะตัวถังรู้สึก มัน
อ่าตัวถังนะครับ ส่วนสำคัญทั้งหมดคัสซียังเป็นเหล็กนะครับแต่ว่าเราเพิ่มการลดน้ำหนักลงมาเนี่ย
ครับ อืม
ด้วยการใช้อลูมิเนียมเขาเข้าไปผสม
ผสมทำให้น้ำหนักเบา
ทำให้น้ำหนักตัวรถเนี่ยเบาขึ้น
อ๋อครับ
นะครับทำให้การใช้งานเนี่ยดีขึ้นทุกสมรรถนะเลย
อืม ครับ
ครับผม
ได้ทั้งประหยัดน้ำมันได้ทั้งแรงม้า
การใช้งานจริงๆถูกต้องครับ
เอ่อที่เพิ่มขึ้นความเร็วทำความเร็วได้ดีขึ้น
ใช่ครับผม
อ๋อครับครับ ครับ วันนี้เราแต่งเอง
คันนี้เราแต่งเองจาก Jeep Thailand
ครับ
นะครับ จะเป็น คันที่เราตกแต่งมาจากรถสีขาวนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นลาย camo นะครับ
ครับผม แล้วถ้าเราจะติดต่อ Jeep Thailand นี่ติดต่อที่ไหนครับผม
ติดต่อ Jeep Thailand นะครับ ยังสามารถ เข้าไปดูได้เลยที่ jeep dot co dot th
อืมอ่าครับ
นะครับ หรือจะสามารถติดต่อมาโดยตรงที่เซลล์เลยก็ได้นะครับตัวผมชื่อเตอร์ศูนย์
ครับครับ ครับ
แปด หนึ่ง แปด สอง ห้า สาม หกหก
ครับ
สี่
ครับตอนนี้มีกี่สาขา
ตอนนี้เราจะมีสาขาแรกเราถือกำเนิดเมื่อสเอ่ออยู่ที่สุขุมวิท หกสิบสอง นะครับ
ครับ
อยู่ช่วงสถานีระหว่างสถานีบางจากและสถานีอ่อนนุช
อ่า ครับครับ
นะครับ และตอนนี้เดี๋ยวจะมีสาขาที่สองก็คือว่าอยู่ที่วงเวียนพระรามห้า
อ๋อครับ
นะครับจะมี
ครับ
Harley Davidson Peugeot อยู่ด้วยกันเป็นเครือของเราทั้งหมด
ครับ ครับครับ
ครับ
ชุดแต่งของจี๊ปนี่เป็นของอะไรครับที่เอามาแต่งใส่จี๊ปเรา
ครับผมถ้าหากใช้ Jeep แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
เราต้องนึกถึง Mopar เลยครับ
อ๋อตัวนี้เหรอครับ
ถูกต้องครับ
อ๋อ
Mopar เนี่ยจะเป็นชุดแต่งที่คู่ควรที่มาพร้อมกับ Jeep เป็นชุดแต่งแท้นะครับ
อ่า อืมอืม
ซึ่งทางเบลฟอร์ดเราเนี่ยก็ได้เป็นผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการของ Mopar ด้วย
อ๋อเป็นเป็นของเบลฟอร์ดนำเข้าชุดแต่งของจี๊ปโดยจากอเมริกาโดยเฉพาะ
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะเลยนะครับ
อ๋อของโมป้าครับอ่า
ฉะนั้นเนี่ยมาที่เราเนี่ยสามารถออกรถกับเราแล้วก็แต่งกับเราได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับอืม
โดยเฉพาะงานนี้มีส่วนลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย
ครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นพวก accessory
ใช่ครับ
ต่างๆ
อันนี้เราตกแต่งให้ดูว่าประตูที่สามารถถอดออกมาได้สามารถเก็บจัดเก็บไว้แบบนี้ได้เลยสำหรับสาย
ครับ
Adventure นะครับ
โอเคครับท่านผู้ชมรายการ Motor News on ที วี อยู่ท่านที่ชมเทปนี้อยู่อย่าลืมรีบมาเที่ยวงาน Big Motor Sale จัดที่ไบเทคบางนานะครับศูนย์แสดงสินค้านานาชาติไบเทคบางนา งานมีถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับแวะมาเที่ยวชมแล้วก็มาชมจี๊ปที่บูธนี้นะครับ
ครับ
แล้วผมกับคุณเตอร์ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ